สวัสดีครับ five minute practice วันนี้นะฮะจะมาสอนในลูกเอ่อเขาเรียกว่า sequence สอง หนึ่งนะ สอง หนึ่ง นะครับอ่ะเดี๋ยวนั่งดีๆก่อนนะ โอเคนะครับรูปนี้จริงๆผมไม่ค่อยได้เล่นทาง pick ในรูปแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับนะครับอาจจะรู้ว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรนี่อ่าแต่เอาผมผมไม่ค่อยถนัดทาง pick แบบนี้นะครับเพราะไม่ค่อยได้เล่นนะฮะหรือว่าเมื่อก่อนอาจจะเล่นแบบออกแรงผิดก็เลยรู้สึกว่าดีแบบนี้แล้วมันเกร็งๆนะทีเนี้ยทีนี้ผมจะสอนละเอียดขึ้นนะฮะก็คืออ่าเอาช่องที่เราจะเล่นก่อนนะจะเล่นตามถูกนะฮะก็คือนะครับใช้เป็น scale A minor ตัวเนี้ยเนี่ย A minor แค่นี้พอหกตัวโน้ตนะฮะห้า เจ็ด แปด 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 นะครับเวลาเล่นก็ดีดตัวเนี้ยก่อนช่องเจ็ดนะครับดีดลงนะครับห้า แปด เจ็ด ห้า แปด เจ็ด ห้า แปด เจ็ด นะครับทีนี้ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะว่าวิธีการดีดมันมีเยอะมากนะครับอันนี้เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ผมใช้ก็คือผมจะดีดลงโดยที่ไม่ได้ออกแรงนะครับแต่ว่าแรงที่ใช้ในการดีดลงคือการปล่อยมือปล่อยปล่อยมือ relax นะฮะพอปล่อยมือ relax ปุ๊บมือมือเรามันตกตกลงเป็นเรื่องปกติแล้วพอมีแรงโน้มถ่วงโลกเนาะอ่าเราเราใช้ประโยชน์ตรงนี้แหละมาดีดลงเพราะว่าอ่าเราจะดีดเฉพาะดีดขึ้นนะเนี่ยเนี่ย feel มันจะเป็นแบบว่าปล่อยตกดีดขึ้นปล่อยตกดีดขึ้นนะเนี่ยขาขึ้นก็เนี่ย feel มันจะเป็นแบบว่าผ่อนคลายให้มือมันตกแล้วดีดขึ้นยกขึ้นผมยกขึ้นโดยการใช้แบบข้อมือบ้างข้อศอกบ้างนะแล้วแต่นะฮะแล้วแต่ถนัดแล้วแต่แต่ละคนจะถนัดนะกลายเป็นอย่างนี้นะเนี่ยตื้อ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 ขาขึ้นก็โอเคนะครับประมาณนี้แหละนะฮะเราจะรู้สึกได้ว่าตอนดีดลงถ้าใครดีดลงโดยการดีดปกติก็ได้นะครับลองดูว่าแต่ละคนถนัดแบบไหนนะครับแล้วแต่แล้วแต่ถนัดเลยนะฮะถ้ารู้สึกว่ามันใช้แรงไม่เยอะแล้วก็ไม่เกร็งก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะโอเคเรามาฝึกกันดีกว่านะครับความเร็วเก้าสิบอ่ะผมเล่นช้าๆนะนี่ผมเล่นช้าๆเลยนะครับเพราะว่าบางทีน้องๆบางคนบอกว่าอยากให้อาจารย์ทำแบบช้าๆมั่งนะประมาณนี้ตื้อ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 น่าจะเล่นทันไหมเอาประมาณนี้แหละไม่ช้าไม่เร็วเกินไปนะครับโอเคนะครับตั้งสติไว้นะครับตั้งสติผ่อนคลายผ่อนคลายนะครับจูนอินท่านั่งทุกอย่างอ่าโอเคหาท่านั่งที่เราแบบเราจะอยู่กับมันได้ห้านาทีเต็มๆนะนะครับในขณะที่เล่นก็อาจจะลองดู dynamic หลายๆแบบนะครับว่าไอ้ดีดแรงเป็นไงดีดเบาเป็นไงหาช่องผ่อนคลายอะไรให้ดีทุกอย่างนะครับโอเค one two three four
Finished. Now visit w w w dot tab guitar lessons dot com.
โอเคฮะห้านาทีแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะฮะผมจะบอกว่าฝึกบางทีฝึก วันละชั่วโมงหนึ่งแต่ถ้าเราแบ่งเวลานะครับให้มัน โฟกัสแล้วก็ฝึกจริงๆนะฮะเปิดเป็นท่านลองฝึกนั่งฝึกจดจ่ออยู่กับมันจริงๆเนี่ยผมถือว่าเป็นการฝึกที่สมบูรณ์แบบถึงแม้เราจะมีเวลาน้อยนะครับแต่ว่าใจความของเราคือเราต้องการอะไรนะครับลูกลักษณะแบบนี้ถ้าเราไปใช้งานในลักษณะสเกลนะครับ มันก็จะเป็นลูกลักษณะแบบนี้นะ นะเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจในเรื่องของ ลักษณะการออกแรงออกอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับเราจะได้นำไปใช้งานได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นการโฟกัสในลักษณะนี้นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการฝึกนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มพลังสมาธิเพิ่มพลังการโฟกัสการอยู่กับมันการจดจ่อกับมันการ relax การหาช่อง relax นะครับเขาเรียกว่า fragment นะฮะสั้นๆสองสายแต่พอเราไปใช้กับสเกลเราก็สามารถนำไปใช้งานได้ครับผมโอเคอย่าลืมฝึกให้สนุกครับใครสนใจเรียนก็สามารถ ติดต่อมาทางไลน์นะครับที่อยู่ในรายละเอียดแคปชั่นของวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ